จะบ้านแฝด บ้านเดี่ยวขนาดกลาง ไปจนถึงบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ ชอบแบบไหน สามารถเลือกได้ตามใจคุณเลยค่ะ กับโครงการ The Miracle Plus พระรามสอง เริ่มกันที่บ้านแฝดแปลงมุม แปลงนี้เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร มีความโปร่ง โล่ง ให้ความรู้สึกสบายเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ แบ่งสัดส่วนอย่างลงตัว เพราะให้มาถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถเลย ต่อมาเป็นบ้านเดี่ยวขนาดกลางหลังมุม ที่ให้พื้นที่มาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตร กับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แถมจอดรถได้ถึง สาม คันเลย พร้อมพื้นที่ข้างบ้านสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้ จัดสวน หลังนี้เหมาะสุดๆค่ะ และหลังสุดท้าย บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ขนาด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ที่ให้พื้นที่มาถึง สองร้อยสิบสอง ตารางเมตร ภายในโปร่ง โล่ง สบาย ใครต้องการพื้นที่เยอะๆ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน หลังนี้ตอบโจทย์สุดๆค่ะ เพราะมีพื้นที่ด้านล่างสามารถทำห้องเพิ่มอีกหนึ่งห้องได้ด้วยนะคะ แถมโครงการยังมีให้พื้นที่ข้างๆมาเยอะมาก สามารถทำมุมจิบกาแฟหรืออ่านหนังสือได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวกับโครงการ The Miracle Plus พระรามสอง ใครที่กำลังตามหาบ้านที่ใช่ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เลือกแปลงสวยก่อนใครที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ